อย่างมีคลิปหนึ่งพี่ก็ไปเห็นคร่าวๆ
ค่ะ
คาดการว่า 19 พฤศจิกายนเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ สมุทรปราการเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
คลิปลักษณะของการฉลองวันเกิดกลางวงไพ่เนี่ยมันเป็นยังไงกันเหรอ
จุดเทียนปักอยู่ที่เค้กนะคะ แล้วก็มีเจ้าของวันเกิดซึ่งอยู่ในวงไพ่ค่ะ
โอ้เป่าเค้กกลางวงเลยนะเนี่ย
เค้กมา
วันนี้วันเกิดนะวันเกิดเพื่อนนะ
นี่ค่ะ
คือวันเกิดก็ต้องถ่ายคลิปใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
แต่ลืมว่าหนึ่งมันสถานการณ์โควิดเดี๋ยวคนจะจับตาดูแล้ววิพากษ์วิจารณ์สองลืมไปว่านั่งเล่นไพ่กันอยู่
ใช่ค่ะ เพราะว่าพอคนถ่ายคลิปหมุนกล้องไปตรงกลางห้องเป็นวงไพ่ขนาดใหญ่นะคะ ไม่ต่ำกว่า 15 คนค่ะ กำลังเล่นไพ่กันอยู่เลยนะคะ พิกัดเนี่ยตรวจสอบพบว่าเป็นห้องเช่าที่อยู่ติดกับโต๊ะสนุกแห่งหนึ่งที่ซอยพิทักษ์ธรรมบริเวณตลาดคุณสมบัติหมู่ 9 อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
นี่ ห้องเช่านี่เครียดเลยฮะ
ค่ะ
พอเจอปุ๊บเดี๋ยวห้องเช่าจะเดือดร้อนละสิเนี่ย
ในเวลาต่อมามีคนแสดงตัวเป็นเจ้าของนะคะ ชื่อคุณน้อยบอก เนี่ยมันที่เดียวกันกับในคลิปนั่นแหละ คือมีคนรู้จักมาขอเช่าสถานที่เขาบอกเขาจะจัดงานวันเกิด ก็เลยให้เช่าไปในราคา 800 อ้างว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาเล่นไพ่กันเนี่ยนะคะ
นี่ น้องไบร์ทเชื่อมันจะเกิดขึ้นไหม
<laughs> ช่วงลอยกระทงใช่ไหมคะ
ใช่ไหม คือประชาชนคนไทยเนี่ยจำนวนไม่น้อยทีเดียว ทุกเทศกาล อันนี้ว่ากันตรงๆนี่ผมนำเสนอเรื่องโควิดนะไม่ใช่เรื่องอื่นนะนี่โควิดนะ
ค่ะ ค่ะ